ตามมาดีตามมาดี
ไอ้รีบจับมันนะไว้เฮียหวานมันหนักเฮีย
เฮ้ยยังไงก็จับไม่ได้เดี๋ยวจ่าเล่นเราเว้ย เฮ้ยรีบมาเร็วจะดักมัน
ครับครับเฮียครับมาแล้วครับเฮีย
เฮ้ยเราจะดักมันตรงนี้แล้วเราก็จะยิงมันโอเคมา
ครับเข้าใจแล้วครับเฮีย มันเร็วจังวะ เร็วขนาดนี้ก็ต้องยิงแล้วล่ะ เฮ้ยหลบหน่อยเว้ยจะยิงแล้ว
เอ๋น้องเอาชิบหายพลาด
เฮียเอานี่เฮีย เฮียมันนิ่งไปเลยว่ะเฮียมันกลัวเฮียว่ะ
เออเด้ มันกลัวฉันน่ะเด้
<laughs> ยิงไปทีนึงเฮียยิงไม่โดนเมื่อกี้
โง่จริงๆเลยพวกเนี้ยมาล้อมกันแบบนี้ก็โดดข้ามได้ง่ายๆสิ
แกทำอะไรไม่ได้แล้วไอ้หนู ยอมจำนนซะโอเคมะ
ดูสิดูหน้าตาพวกที่ประมาทแบบนี้สิ
เดินมานี่ จับซะดีๆ
<laughs> เฮ้ยเบื่อเจ้าพวกนี้จริงๆเลยอะอยู่เล่นด้วยไม่ค่อยสนุกแล้ว ไปหา Asahi ดีกว่าอยู่ตรงนั้นสินะ
เฮ้ยเฮียมันโดดได้เฮียเอาเฮ้ยเฮีย
เอาโจ
ขอบคุณที่เป็นที่กระโดดให้น
เฮ้ย
เฮียมันโด
เอา
ะ
ดเฮีย
เฮ้ยมันไปแล้วเหรอเอาไปดิ
เฮีย เฮียเฮ้ยมันโดดได้ไงวะ
รออะไรเฮ้ยตัววาย
เฮ้ยหัวลบหน่อยจะยิงปืนไว้
<laughs> พวกนั้นตลกชะมัดเลยฝากด้วยนะ Asahi
โอ้ยเฮียมันไหนแล้ววะเฮีย
มันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเจ็บจังเลย
เอาใครวะเนี่ย
ใครวะเนี่ย
อ่ะ
เอาเฮ้ย
ใครวะเนี่ยเฮีย
เฮ้ยไอ้หนูเป็นใครวะ
เฮียรู้จักไหมเนี่ยใครวะ
อ๋อขอโทษนะครับคุณทหารเรือ
เออ
พอดีว่าผมไม่ได้มองทางน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเห็นคนที่เดินผ่านมาแถวนี้บ้างไหมหรือวิ่งมาเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
อ๋อเห็นครับ
อ๋อ
เฮ้ยเห็นด้วยว่ะ
เหมือนเขาจะวิ่งไปทางนี้นะครับ
เห็นด้วยเหรอ
ไอ้เฮียโอ้ยอย่างงี้ก็แหลมปากเลยเนี่ย
เออ ดีเลย โอเคโอเคขอบคุณมากไอ้หนูไปไปไปพวกเรา
โอ้เชื่อเด็กเด็กอนาคตของชาติไม่โกหกคดโกงชีวิต
ไปเว้ย เออบ่นอะไรนักล่ะไป
เฮ้ยใครวะ มันไปไหนแล้ววะแม่งไง
เงี้ยว <laughs> ตอนนี้อาจจะแนะนำตัวช้าไปหน่อยนะพวกเราคือกลุ่มรีเบตตี้กำลังทำภารกิจเพื่อกัปตันอยู่อะภารกิจอะไรเหรอก่อกวนไง
เฮ้ยหยุดนะไว้ไอ้บ้าละสายตาไปซะได้เอ้ย
เป็นแกต่างหากล่ะที่ไม่รอบคอบนะคุณทหารเรือ
เฮ้ยอะไรวะ
เสร็จไปอีกหนึ่งคนแล้ว
ใกล้ได้เวลาหรือยังนะ
เอ๊ะ
ฮะ
ไอ้นี่น่าคุ้นๆเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะให้พวกมึงชิบหาย
เฮ้ย รำคาญชะมัด
ชิบหายเลย ลูกพี่ไอ้สามมันหายไปแล้วลูกพี่ เอ้า แล้วทำไมมันไม่อยู่ล่ะ เอ้า แล้วผมจะไปรู้นะลูกพี่ เอ้าแล้วมึงทำไมไม่รู้ล่ะมันไปอยู่ไหนล่ะ
ข้าเดาไม่มีผิดเลยจริงๆว่าพวกเจ้านั้นต้องปล่อยพวกมันหลุดมาแน่ๆแต่ที่ผิดคาดไปหน่อยก็คือพวกมันเอากระบองฉันไปซ่อนนี่แหละไอ้พวกบ้าเอ้ย
เฮ้ยไอ้เป๋งมันไปไหนวะเนี่ย เออตอนแรกยังเรียกเฮียเฮียอยู่เลยหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อยู่ไหนกันวะเนี่ย จำได้ว่าตรงนี้มันมีเวรอีกเวรนึงไม่ใช่เรื่องไงวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ มีอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ
อย่าเผลอไปฆ่าเขาล่ะAlbeDo
เฮ้ย
เอ๋
บอกไว้
เฮ้ยไอ้ พวกแก เฮ้ย
เฮ้ยนี่นายเก่งเหมือนกันนะเนี่ย Asahi ใช้เบ็ดตกปลาเป็นอาวุธเหรอเนี่ย
ทหารเรือผู้น่าสงสาร
นายก็เหมือนกัน Phoenix นายก็สุดยอดไม่ต่างจากฉันหรอก
ขอโทษทีนะ ก็กลุ่มฉันก็เป็นอย่างนี้แหละ
จบจากนี้เราไปกินข้าวฝีมือนายกัน
แต่เรือเราไม่มีงบแล้วนะ กัปตันเราเอางบไปเป็นค่าพลุหมดแล้ว
นี่ ก่อนอื่นเลย
เหรอฮะ
พวกนายใช่ไหมที่ปล่อยพวกมันหลุดเข้ามา
ไม่ใช่ฉันนะ Phoenix ต่างหาก
แถมยังเอากระบองฉันไปซ่อนซะอีก
นายก็ทำเหมือนกันไม่ใช่หรือไง
ไม่สนหรอกนี่แน่
โอ้ย
Asahi หนีกันแล้ว
พวกนายอีกแล้วสินะ
โอ้ยรอด้วย Phoenix
ถ้าข้าขึ้นมาได้ข้าด้วยไง
โอ้ยอย่าตีฉันโอ้ย
พวกบ้าเอ้ย เอากระบองฉันคืนมานะเว้ยไปไหนวะ
ถึงชาวเมืองทุกท่านผู้เราคงจะได้พบกันเป็นครั้งแรก พวกเรากลุ่มโจรสลัดรีเบ็ตตี้อย่าเพิ่งตกใจไปเพราะนี่ยังไม่ใช่เวลาที่แสงไฟจะส่องเปิดงาน ในอนาคตข้างหน้านี้ท้องทะเลกว้างใหญ่นี้จะกลายเป็นสนามรบของพวกเรา พวกเราจะเป็นขวากหนามที่คอยขัดขวางไม่ให้ใครมาสามารถข้ามผ่านไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าทหารเรือผู้กล้าหาญหรือว่าโจรสลัดผู้องอาจก็ตาม ลูกเรือของข้าทุกคนจะเป็นภัยอันตรายที่พวกเจ้าไม่อาจมองข้ามได้ ข้าจะประกาศศักดาทั่วท้องทะเลผืนนี้ได้ยิน คลื่นน้ำที่กระทบชายฝั่งและพวกเจ้าที่ได้สดับฟัง จะเป็นสักขีพยานในการเริ่มงานครั้งนี้ ว่าข้าจะล้มล้างโจรสลัดทั้งหมดและขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งท้องทะเล ยินดีที่ได้พบและ ได้เวลาเริ่มงานกันแล้ว
เอ๊ะกัปตันจะเริ่มแล้วล่ะจะระเบิดแล้ว
พลุก็สวยดีนะ แต่ฉันอยากกลับเรือแล้วว่า
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ของไอ้แก้ว
เฮ้ยครับครับ ผมฟังเรื่องเพอร์เจอร์ของคุณมาเป็นร้อยรอบแล้วกัปตัน เอาเป็นว่าน้องสาว เอากัปตันเราไปเก็บสิ เอาไปไกลๆเลย
ค่ะพี่ชัย กัปตันที่ขี้เมาแบบนี้เนี่ย สงสัยคงต้องทำให้ส่างเมาด้วยการโยนลงทะเลแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าไม่กลับมา สมบัติก็จะเป็นของพวกเราใช่ไหม